เสียงครวญเพลงบรรเลงรัก พี่เอ่ยปากชมสามย่านว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี ที่ลืมแล้วหรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวี่วัน ขอบคุณค่ะ แสงตะวันไม่ทันลับป่า พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักปักใจ ผูกพัน ที่ลืมแล้วส้มโอที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือไร สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้มโอ ว่าหวานจับใจ ไม่มีแล้วหรือจริงๆชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี ที่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามย่านเมืองใหม่ รู้หรือใจไม่มี แน่นอน ทบทวนใครครวญสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรี รักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดจงดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี ลืมส้มโอ หวานจับใจ เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามย่านเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มี แน่นอน คิด ทบทวนใครควรเสียที ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรี รักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ขอบคุณค่ะ อุ้ย เจอกันทีไรตกใจทุกครั้งเลย
สวัสดีหัวหน้าด้วยครับ
ย่อด้วยเพราะว่า
ถ้าสมัยก่อนต้องเรียกหัวหน้าเนาะนักร้อง
ไม่ใช่หรอกค่ะ อยู่ภายใต้คำสั่งครูนิว
อ่านั่นแหละอันนั้นบอสใหญ่ไม่ต้องห่วงนะครับผมอ่ะรายงานตัวนิดนึงลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
ปรบมือสิครับผมรออะไรกันอยู่ วันนี้เดินทางมาไกลนี่ได้ข่าว
ไกลมาก